ท่านสาธุชนพุทบบริษัททังางยสำหรับเสียงที่บรรดาท่านพุทบบริษัทได้ฟังอยู่นี้เป็นเสียงต้นเทปของหนังสืออ่าน,เ,นเล่นเล่มที่สี่สำหรับในตอนนี้ที่ใช้ต้องใช้เสียงเป็นต้นฉบับก็เพราะเขียนไม่ไหวเขียนไปคิดนมาเพียงหน้าแค่หน้าหน้าซึ่งกระดาษ ก็ปรากฏว่าตาไม่เห็นเส้นหมึกต้องเลิกเขียนไม่ใช่การบันทึกเสียงแทนการบันทึกเสียงนี่ก็เหมือนกัรบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลานี้ร่างกายก็ยังป่วยเสียงไม่มีการทรงตัวเสียงแห้งเสียงแหบแต่ก็เพื่อประโยชน์ในการเขียนก็ใช้ได้วันนี้ก็จะขอพูดเรื่อง การแจกของคนน้ำท่วมแต่ความจริงเรื่องน้ำท่วมปีนี้วัดท่าสงก็ท่วมท่วมสองละลอกติดกันน้ำเก่ามาไปไม่ทันหมดน้ำใหม่ก็มาต่ออีกงานก่อสร้างต้องหยุดชะงักไปสี่เดือน ắt. ก็เป็นนั้นว่าคนน้ำท่วมจะไปแจกของคนน้ำท่วมก็ไปไม่ไหว เป็นราการนี้สองคนพูดเองก็ป่วยไข้ไม่สบายอย่างหนักก็เป็นว่าจะไปแจกคนอื่นไม่ได้ก็ต้องแจกกในบ้านนั่นคือว่าเด็กของลูกชาวน้ำท่วมมาเรียนหนังสืออยู่ที่วัดท่าโซโรงเรียนพระสุธรรมยานเถระประมาณเกือบสามร้อยคนจริงๆแล้วก็ถึงสามร้อยคน แต่ว่าเธอลาออกไปสิบ้างให้ออกไปบ้างเพราะความประพฤติบกพล่องที่ดีก็เหลืออยู่ประมาณ280คนเศษทั้งหมดนี้ทางวัดรับเลี้ยงเลี้ยงอาหารให้เสื้อผ้าให้ยารักษาโรคให้อุปกรณ์การศึกษาสีค่าเ,าเรียนในเสร็จจ้างครูสอนให้ด้วย เมื่อน้ำท่วมมาแล้วพระคุณท่านย่ามีคำสั่งว่าสามเทอมนี้ไม่เก็บทุกอย่างแค่นักเรียนให้เรียนทุกเลี้ยงทุกอย่างหมดแม้แต่ค่าอาหารที่เคยผ่อนคลายมาบ้างคือปกตินักเรียนหอพักให้ผู้ปกครองจ่ายค่าอาหารมาบ้างแต่ก็ไม่พอส่วนนั้นก็ยกไปวัดจ่ายหมด เป็นอนว่านักเรียนทั้งหมดที่มีอยู่วัดต้องสงเคราะห์เทอมละล้านเศษแต่เงินทองที่ได้มาทั้งหมดก็ศสยบรรดาลูกหลานและบรรดาสมุทรบริษัทช่วยกันเมื่อวันที่18ทธันวาคม2531ก็แจกเสื้อแจกผ้าแจกผ้าหม่ม ป้าหมนี่แจกเป็นสองน้นลอกคือล,ลอกที่หนึ่งแจกจกับนักเรียนสองอันสามร้อยผืนระลอกที่สองแจกกับผู้ปกครองของนันกเรียนอีกสามร้อยผืนรวมเป็นป้าหมหกร้อยผืนเครื่องแต่งตัวที่บรรดาท่านพุทธบริษัท,ทสงเคราะห์มาแจกไปคราวนี้โดยประมาณสองพันชุดเศษคือว่าให้กับนักเรียนด้วยให้ไปส่งให้กับผู้ปกครองด้วย ก็รวมความว่าของที่ท่านหัายให้มาได้จัดจ่ายไปแล้วสำหรับพระอคมนั้นเมื่อไปซอยใช้ลมต้นเดือนธันวาคมพุทธศมนเธอถวายมาร้อยผืนเมื่อพิจรนารณาแล้วเห็นว่าไม่พอจึงสั่งให้เดินใายคอมมาื้อเดินฉายบุญนาคคนเดียวกัน จาซื้ออีก200ผืนคิดว่าจะออกสตังเองก็พอดีเดือนฉายกับพวกใครบ้างก็ไม่ทราบช่วยกันออกครบสองอีกสองผืนเมื่อพิจารณาเลยว่าเด็กที่แรกคิดจะมาแจกบรรดาผู้ปกครองก็ปรากฏว่าบรรดาเด็กนักเรียนส่วนใหญ่ไม่มีผ้าจะหม่มเพราะว่าทุนเดิมของเธอน้อยอยู่แล้ว ก็เลยแจกนักเรียนแล้วเกือบสามร้อยผืนขาดนิดหน่อยแล้วก็สั่งใจ่ายให้แก่บิดามันดาอีกสองสามร้อยผืนเป็นหกร้อยผืนด้วยกันสำหรับการแจกเสื้อแจกผ้าแจกผ้าหม่มให้แก่นักเรียนบรรดานักเรียนด้วยแล้วก็บิดามันดาของเธอด้วยผู้ครองด้วย บันดาท่านนั้นหลายอาจจะคิดว่าเมีในสงเป็นประการใดทัด้งนี้ก็คอยดูเรื่องราวของอังคุลเทพบุตรในสมัยสมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเ,เจ้าทรงพระชนอยู่ในขณะนั้นที่องค์สมเด็จพระบรมครูขึ้นไปนแสดงพระธรรมเทศน,นาโปรดพระพุทธมารดา เมื่อไปถึงดาวดึงข้างแรกแรกไปถึงก็ปรากฏว่ามีเทวดาสององค์คืออินากาทะกบบะเทพบุตรกับโวละเทพบุตรทั้งสองท่านมาก่อนเทวดาอื่นทางนี้พระอินทรัทนรัอยู่ก่อนนะเมื่อพระอินทนรนับอยู่ก่อนทั้งสององค์นี้อยู่ใกล้ไม่เห็นองค์สมเด็จพระสัมมาทัตทธเจ้าขึ้นไปเ็ื่อมาก่อนเทวดาอื่น ท่านองอังกุละเทพบุตรนั่งข้างพระบาทข้างซ้ายอินทดกะเทพบุตรนั่งข้างพระบาทข้างขวาต่อมาเมื่อเทวดาองค์อื่นมาอังกุละเทพบุตรก็ถอยอินทดกะนั่งที่เดิมเมื่อเทวดามาหมดดาวดึงปรากฏอังกุละเทพบุตรอยู่ท้ายสุดเป็นเทวดาหางแถวอินทดกะเทพบุตรเป็นเทวดาหัวแถวตามเดิม พระพุทธเจ้าหวังจะประกาศผลขครื่องการบำเพ็ญศนนอกพระพุทธศาสนากับในพระพุทธศาสนาให้บรรดาประชานชนทราบจึงทรงบรรดาลเสียงพระองค์ด้วยเสียงที่บรรดาด้วยที่สนทนากันให้ดังถึงเมืองมนุษย์ให้คนที่อยู่ที่เมืองพาราณสีทั้งหมดคอยพระองค์อยู่ไร้โกรธได้ยินได้ฟังทั้งหมด สมเด็จพระบรมสุคตยังได้มีพระพุติดีกาตัดว่าอังคุละเมื่อตถาคตมาถึงตอนแรกเธอนั่งข้างพระบายข้างซ้ายของตถาคตขันเทวดาทั้งอุปองค์อื่นมาหมดตะวดึงเธอเป็นเทวดาท้ายแถวนั่งไกลที่สุดอยากจะถามว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์เธอทำบุญอะไรไว้ อังกุละเทพบุตรจึงกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าสันตีพระกวาค้าดองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,จาจผู้เจริญพระพุทธเจ้าค่ะในสมัยที่เป็นมนุษย์ข้าพุทธเจ้าเป็นมหาเศรษฐีเวลานั้นคนมียกแปดหมื่นปีอีกสองหมื่นปีท้ายจะใกล้จะตายให้ตั้งโลงทางแปดสิบแ่ง หนึ่งโยต์ตั้งหนึ่งแห่งหนึ่งโยต์ตั้งหนึ่งแห่งให้ทานคนยากจนคนกระพร้คนเดินทางทั้งกลางวันและกลางคืนสิ้นเวลาสองหมือนอ่นปีแต่สายวาเวลานั้นไม่มีพระพุทธศาสนาคนทั้งหมดไม่มีศีลไม่มีธรรมจึงเป็นยังได้อานิสงส์น้อยเกิดมา ตายจากความเป็นมนุษย์เมื่อเกิดเป็นเทวด,ดาบนสวรรค์ท่้นดาวดึงเป็นเทวด,ดาที่มีบนน้อยที่สุดแต่ว่าเก็มีวิมานทองคําเกลี้ยงมีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารนีน่แต่บรรดาท่านบูรับฟังแม้แต่การบำเพ็ญกุศลแจกเกิคนที่ไร้สิ่งไร้ธรรม ยังเป็นเทวด,ดาสวรรค์ชั้นดาวดึงได้มีวิมานทองคำเกลี้ยงมีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารแต่ได้ว่าสำหรับเด็กที่ทัานแจกเด็กนักเรียนสุธรรมพระสุธรรมยานวิทยาวัฒาสูเด็กทั้งหมดที่จะเข้าโรงเรียนจะต้องสอบการฝึกกรรมาฐานให้ได้ก่อนถ้าได้กำลังมโนยิธิได้พอสมควร จึงจะเข้าได้แล้วก็ต้องมีการซักซ้อมกันทุกครึ่งเดือนครึ่งเดือนจะมีการซ้อมกับซ้อมกันฐานกันครั้งหนึ่งและกฎระเบียบของโรงเรียนนี้อันดับแรกนักเรียนทุกคนต้องปฏิบัติอยู่ในสังหาวัาตุสีได้คือหนึ่งรู้จักการสงเคราะห์สองพูดดีสามช่วยเหลือการงานสีไม่ทิ้ดตัว <c oughs> แล้วก็ต้องพยายามทรงในพรมิาญสิคือเมตตาความรักกุณาความสงสารมุตุตาไม่อิจฉาที่เสียาใครให้ใครได้ดีรอยินดีด้วยมุมงเบ่ข้าวางเฉยเมื่อเข้ากรรมเข้ามาถึงแล้วก็ต้องมีกรมบทสิบปฏิบัติคือไม่ฆ่าสัตว์ไม่รักทรัพย์ไม่พุทธิในกรมและไม่เดือดรามีไรทางกายทางวาจาก็ไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบ ไม่ยุเขาแตกกันไม่พูดเพ้อเจอเหลวไหลทางใจไม่อยากได้ทรัพย์สินของใครโดยไม่ชอบธรรมไม่พฏาิบัติจองล้างจองผ่านใครมีความเห็นตรงตามคำสอนองค์ต้นปรสมมาตพุทธเจ้า <c oughs> นี่เป็นนคุณตนธรรมของนักเรียนพุทธมายานวิทยาวัดท่าสู ก็รวมความว่าเด็กทั้งหมดมีศีลมีธรรมมีสมาธิพอสมควรการพลั้งพลาดไปบ้างเป็นของธรรมดาของปุถุชนฉะนั้นการบำเพ็ญกุศลบรรดาท่านพุทธบริษัทถึงแม้ว่าบิดามารดาของเธอจะบกพร่องบ้างแต่ว่าเด็กก็ตั้งอยู่ในเกณฑ์มีความประพฤติดีมีศีลมีธรรมพอสมควรฉะนั้นอานิสงส์ที่เพิ่งได้รับจากการแจกเด็ก ก็เห็นว่เป็นอย่างน้อยที่สุดท่านต้องได้สวรรค์ชั่นดาวดึงแน่นอนแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงและลูกหลานทุกคนที่บำเพ็ญกุศลมาทรงเคราะห์มาก็เป็นคนมีศีลมีธรรมอยู่แล้วมีศีลเป็นปกติมีสมาธิเป็นปกติมีการให้ทานเป็นปกติเจริญภาวนาเป็นปกติตนเองมีิสงสงหญ่อยู่แล้ว ถ้ามาเสริมด้วยการให้ทานอย่างนี้ผลแห่งความดีก็ยิ่งยิ่งเห็นไปก็ลงความว่าการให้ทานกับเด็กที่ทรงศีลทรงธรรมทรงสมาธิตามสมควรย่อมมีนิสงส์สูงกว่าผลของอังกุละเทพบุตรตอนนี้มาพูดถึงอังโุละเทพบุตรก็ขอพูดถึงอินทกาเทพบุตรด้วยเป็นเทวดาที่สมัยพระพุทธเจ้าพบ ท่านอินทกาเทพบุตรนั้นเวลาที่พระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่เข้าไปถึงใหม่ๆเธอนั่งข้างขวามือใกล้พระบายของพระพุทธเจ้าในเมื่อเทวดามาทั้งหมดดาวดึงท่านอินทกาเทพบุุรก็ไม่ถอยให้ใครก็ถือว่าเป็นเทวดาผู้มีศักดิ์ศรีใหญ่ในดาวดึง ถ้ายกพระอินทร์สแล้วไม่มีใครใหญ่กว่าไม่มีใครมีบุญมากกว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเ,เจ้าใคล้ายกากาอกะานอนิสงส์การทําบุญในพุทธศาสนาให้ทราบจึงถามอินทกระที่ระบุตรว่าอินทกระเมื่อจะทถาคตมาใหม่ๆเธอก็นั่งตรงนี้แต่ว่าเมื่อจะทาคต ตั้งอยู่นานเข้าเทวดามาหมดแต่วัาเดี๋ยวเธอตั้งตรงนี้เธอเป็นเทวดาที่มีมเหหักขาคือมีฤทธิ์มากมีบุญมากกว่าเทวดาองค์อื่นนอกจากพระอินทร์แล้ว,ออลวไม่มีใครยิ่งไปกว่าเธออยากจะถามว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์เธอทําบุญอะไรไว้จึงเป็นเทวดาที่มีนุภาพมากอย่างนี้ ยินได,ด้กล่าวทูลองค์สมเด็จพระจินสีว่าพันตีพระกวาแค่แต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,จา,าผู้เจริญพระพุทธเดียวค่ะในสมัยที่ค่ะพระพุทธเจ้า,จาเป็นมนุษย์เป็นลูกคนจนต่อมาบิดาตายก็ต้องเลี้ยงแม่คำว่าเลี้ยงแม่ในบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นการสะัญูรู้คุณน สนองความดีของแม่ที่ท่านเลี้ยงมาอันนี้เมียน,นิสงส์สคัญมากสูงมาก <c oughs> ต่อมาพระสงฆ์ในสำนักขององทุนมเดพระพูมมีพระปาาเจ้าเดินเฉียดบ้ายเข้าไปก่อนเพลนได้นนมนพระสงฆ์ทั้งหมดประมาณสี่รูปเสร็จวัถวายพระตาหาันเป็นสังฆทานในชีวิตของท่านท่านบอกว่าท่านจนมากโอกาสที่จะบำเพ็ญกุศลไม่มี มีโอกาสคราวเดียวกันมาเป็นสังฆทานคราวนี้คราวเดียวและก็เลี้ยงแม่ให้มีความสุขตามฐานะเพียงเท่านี้พระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าเกิดตายจากความเป็นมนุษย์มาเกิดเป็นเทวดาวบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถิวโลกมีวิมานแก้วจิตใจการเป็นที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งแสนเป็นบริวาร <c oughs> แล้วก็มีวิมานสวยสดงามมีความสุขมากนี่ระบรรดาแต่พุทธบริษัทการบาเพ็ญกุศลในศาสนาขององค์สุนจพระพุทธมีพระภาคย่อมมีอานิสงส์สูงกว่าการบาเพ็ญกุศลแก่คนนอกศาสนามากอย่างอุคระเทพบุตรตัวนี้กการที่กล่าวมาอย่างนี้กับพราควาในการต่อไป <c oughs> ก็จะได้พูดถึงบุคคลที่บำเพ็ญกุศลในพุทธศาสนา ที่กล่าวนี้สแสดงว่าพระพุทธเจ้าทรงรับรองว่าเทวดามีจริงนางฟ้ามีจริงสวรรค์มีจริงนรกมีจริงพมโลกมีจริงนิพานมีจริงตายแล้วไม่สภาพไปสูนจริงอันนี้เป็นหนังสืออันเล่ <c oughs> ต่อไปก็ขอวัดเรื่องเทวดาประจำสเดวดิงชั่วคราว เ็าเป็นเทวดาจรน,นั่นคือเทวดาที่ไปเกิดใหม่เพราะว่าอาตมาเองก็มีท่านผู้มีคุณมีพระที่มีคุณอยู่ท่านหนึ่งการจริงพระที่มีคุณกับอาตมาก็ดีกับวัดท่าสงก็ดีเนี่ยมีมากเพราะการมาอยู่วัดท่าสงใหม่ๆอยู่ที่แรกก็ดียังไม่มีคนทําบุญทำกุศลมากไม่เป็นไร พอมีคนทําบุญอย่างอุศนมากเข้าผลประโยชน์มากเข้าเกิดกับพุทธศาสนาถ้าจะมาก็เป็นคนไม่ดี <c oughs> ไม่รู้จักตามใจคนในทางที่ผิดตอนนี้มีบุคคลคณะหนึ่งเป็นยาของถิ่นเขาอยากจะได้ทรัพย์สินประเภทนั้นมาเป็นสมบัติของตนว่ตัวอย่างของวัดท่าสุก็มีอยู่ว่าวัดโสมเพราะการขายวัดกิน แต่พุทธรูปมากเพราะการขายพุทธรูปกินถ้าต,ต่อมาวัดโซมมีการเรียรายทุกปีจะไม่ทําแบ่งกันใช้แบ่งกันกินคนประเภทนี้จะเป็นใครบ้างอาตมาก็ไม่ทราบไม่รู้จักหน้าเปในเพียงว่าก่อนที่จะมาทราบข่าวการเรียรายแต่มาเข้าจริงๆแปลกว่าทุกสิ่งทุกอย่างโซมเป็นปกติไม่มีการทําอะไรขึ้น ต่อมาคนประเภทนี้ก็เกิดขัดใจหาทางกก่แกล้งทุกอย่างเพื่ออาตมาไปจากวัดนี้อาตมาสร้างแล้วหลายชิ้นหลายอย่างลงทุนไปล้านบาทเศษเพื่อพระพุทธศาสนาก็เป็นเงินธรรมดาแต่บริษัททุนหน้าให้มาเ็คิดว่าเราทำเพื่อพระพุทธศาสนาวัดนี้เป็นวัดของพระพุทธศาสนาไม่ใช่วัดของโจร แต่เมื่อโจรมาใช้อำน,นาจอย่างนี้เราก็ยอมไม่ได้มีความจำเป็นต้องอยู่ความจริงไม่อยากอยู่เขาก็หาทางแต่งแกล้กลงต่างๆฟ้องร้องบ้างหาทางโจดจันบ้างขยายเสียงด่าบ้างขยายเสียงก็เปิดทิศลาคารเมณเก่าพวกเขามากก็มีพระกลุ่มหนึ่งคณะหนึ่งมีสมเด็จพระพุทธโคาจารย์วัดสามัญาเป็นประธาน เท่ามธเนยคุณราชรัตนมโมรีพระแก้วเจมฟ้าเจา้ารุ่ราชรนโกวีวะนองคารามเป็นเจ้าคุณเทพเวลานี้แล้วก็เจ้าคุณสุทธาธิบดีสวัยวัดไตรมิตรและสมเด็จพุทธาจารย์วัดถุทัศน์แล้วก็มีเจ้าณต,ตรเจ้าณต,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 ตรการภาคเจ้าคุณเทพธรรมเจดีเวลปัจจุบัน แล้วก็เจ้าคุณราชวัดเออลืมวัด็ะแล้วนะเจ้าคุณราชลองจะนัดตัวก,การไพ่องคองหนึ่งนี่ลืมชื่อท่านน่ไจออกกำลังป่วย <c oughs> ทั้งหมดนี้รู้สึกมีคุณหนักท่านช่วยเตรียมกำลังนอกจากนั้นก็ช่วยเหมือนกันแต่ไม่ประจันหน้านนะักโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเจ้าคุณ วัดไตรมิตรคือว่าเจ้าคุณนึกชื่อไม่ออกสริงแล้วจ้าคุณสวัยวัดไตรมิตรนั่นนะที่มรณภาพประวันที่1ิบสองธันวาคมกับสมเด็จพระธาจารย์มุสุทัศน์เป็นตัวตั้งตัวตีเจนจากับพระในจังหวัดอุทัยธาน,นีเจ้าเรียกว่าเป็นนักชนตรงในอันดับแรก ต่อมาก็จะคุณราชันนกวีว่านองคารามจะคุณเทพปัจจุบันและจะคุณราชนโมลีไปว้แก้วแจ่มฟ้าก็เข้ามาเป็นทัวททรแทยขององค์สมเด็จุพระพุทธโกศาจารย์วัดวัดวัดสามพยาในที่สุดงานทุกอย่างก็เป็นไปเรียบร้อยปกติทุกอย่างเรียบ แล้วก็อนนาพันก็เรียบที่สุดนี่ปรากฏว่าเมื่อวันที่12บธันวาคม2 5งพัรามเอ็อาจะมากำลังป่วยมากทราบข่าวทางโทรศัพท์ว่ายาคุณวัดใจมิตรพูดไปก็น,นึกชื่อไม่ออกสุธาธิบดีท่านมรณภาพก็คิดว่าพระองค์นี้มีคุณมาก วัดท่าสงจะตั้งขึ้นมาได้ถ้าจเรเิญรุ่งเรืองเวลานี้ก็มีท่านส่วนหนึ่งที่มีกําลังสำคัญมากช่วยเหลือ,อยุบเบื้องหลังซึ่งว่าเป็นลูกมือของสมเด็จพระสัมพยาก็คิดในใจว่าอยากจะไปรถน้ำศพแต่ก็นอนลุกไม่ขึ้นจะไปจัดงานสวดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ยังไปไม่ไหว ถึงวันที่สิบปดธันวาคมแล้วยังลุกจากเื่อนจากที่นอนไม่ไหวก็วันที่สิบแปดประเอีการคลายนิดหนึ่งเวลาสี่โมงเชา้าก็นำนอนภาวนาอยู่ก็คิดถึงท่านว่าท่านมีคุณของผู้มีคุณของเราเวลานี้ท่านตายแล้วท่านไปอยู่ที่ไหน อันดับแรกเราก็ต้องไปดูที่สำนักพญาโยมก่อนเพราะยังไม่กี่วันนักอย่างน้อยที่สุดถ้าบังเอิญผ่านสำนักนั้นก็ยังไม่มีการสอบสวนเพราะว่าสำนักพญาโยมนี้ก็ไม่ได้ไปนานท่านป่วยสิบันกว่าไม่ได้ไปพอไปถึงท่านลุงผู้ใหญ่นายบัญชีท่านก็ถามว่าคุณมาหามาถามถึงเจ้าคุณสวัยใช่ไหม ท่านไม่เรียการาชิตินานามท่านเรียกชื่อเดิมก็บอกว่าใช่ถ้าบอกคนชื่อเสวัยที่เป็นพระเวลานี้ไม่มีบัญชีในเมืองนรกพราฟังเท่านั้นดีใจมากคนลุกสู้ชื่นบานก็น,นึกว่าพระคุณใหญ่ของท่านที่มีคุณของเราเวลานี้ท่านไม่ต้องตกนรก ไม่ต้องทรมานแต่ความดีของท่านจะมีเป็นไปการใดบ้างกับคนอื่นอาตมาไม่ทราบความไม่ดีของท่านจะมีที่ไหนบ้างอาตมาไม่ทราบทราบแต่ความดีที่ท่านลงทุนลงแรงทุ่มเทมากช่วยอาตมาให้ทรงตัวอยู่ได้แล้วก็ช่วยวัดท่าสูงให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้ไม่ได้คณะท่านทั้งหลายเหล่านี้วัดท่าสูงไม่ปรากฏภาพสิ่งที่ปรากฏไปแล้วก็ปรากฏจะต้องถูกขาย พ,พ้พวกนั้นเขามีอาชีพขายเขามุ่งเลยอย่างอยาะขายเท่านั้นอย่างนี้อยาขายเท่านี้แต่คนพวกนี้ตายไปหมดแล้วไม่เหลืออยู่เวลานี้เหมือนหน้าตายไปแล้วเมื่อทราบว่าท่านไม่มีชื่อในบัญชีก็ดีใจก็ถามท่านนายบัญชีใหญ่ว่าท่านอยู่ที่ไหนท่านนายบัญชีใหญ่ก็บอกว่าผมบอกก็ได้แต่ไม่ใช่หน้าที่ของผม ท่านต้องไปถามปัญญสิกขาเทบูตรเป็นเลขานนการบรสวรรค์ชั้น,นดาวเด็งสถิวโลกก็ลาท่านไปไปหาท่านปัญญสิกขาเทพบุตรถามว่าท่านพระองค์หนึ่งที่ชื่อว่าสวยอยู่วัดไกรมิตรเวลานี้ท่านอยู่ที่ไหนท่านปัญญสิกขาท่านไม่เปิดบัญชีท่านก็ยิ้มท่านบอกยังไงนั่งอยู่ข้างๆคุณยังไงล่ะ คนนุ่งผ้าเขียวเป็นมันยับแผ่วๆแล้วก็ใส่เสื้อสีขาวแผ่วๆเป็นยักบหน้าตาสวยสดงามผ่องใสามากคนนี้น่ะคือสวัยวัดไตรมิตรก็ฉันไปถามท่านท่านยิ้มแล้วต่างคนต่างยกมือไหว้กันที่เวลานี้ท่านมาเห็นพระเสะแล้วเป็นเทวดาไปแล้วถามท่านว่าท่านมาอยู่ชั้นดาวดึงหรือท่านตอบว่าใช่ ท่านบอกว่าขอบใจนะที่ช่วยผมอยู่มากถามว่าช่วยอะไรท่านส่าการที่นิมนต์ไปที่วัดเนะี่ยผมไม่ได้หมายความว่าถวายเงินถวายผ้าไตรแต่ช่วยกําลังใจผมให้มีความชื่นปานในบุญกุศลของท่านกําลังใจของผมก็มีปีติจิพระที่ผมช่วยไว้เป็นผู้ชนะความชั่วและชนะความ พุทธโธมมีได้ความรุร่งรอดทาให้วัดฟารามโุ่งรอดขึ้นทําให้วัุตธศาสนาเด่งขึ้นก็ถามได้ว่าท่านตายในขณะที่ไปดูงานถ้ามีกําลังใจเป็นกุศลส่วนไหนจะมาสวรรค์เท่านดาวดึงได้ท่านก็ตอบว่าจงอย่าลืมว่าผมไปในงานของอาะสาสนาเขาจะตรวจสอบวิชาความรู้ของนักธรรม ผมไปนั้นจิตผมเป็นธรรมจริงๆไม่มีกังวลอื่นไม่มีกังวลอื่นช่วยไม่ใช่จะไปคิดอยากได้เงินอยากได้ทองมันอยากได้ที่ไหนไมันก็ไม่ได้เพาะงานนั้นไม่มีค่าแปเจีย๊ยไม่มีเงินไม่มีทองมีอย่างเดียวคือจผมไปค่าพานะผมก็จ่ายจากทุนของผมเองผมไปเพื่อศาส,สนาจริงๆกําลังใจของผมไปเพื่อบุญเพื่อกุศนเพื่อความเป็นธรรมเวลาที่ป่วยลงมาปับ๊บ รู้สึกว่าพาะการงูบลงหน้ามืดพร้อมหน้ามืดไม่เห็นสิ่งภายนอกก็ปรากฏสิ่งที่ภายในปรากฏปรากฏขึ้นนั่นคือพระพุทธรูปในพระมโมสถพระทองคําภาพท่านปรากฏแสงสว่างมากยิ่งดูยิ่งชัดยิ่งดูยิ่งชัดมาเข้าใกล้ถึงวาระจริงๆเห็นท่านยิ้มพอท่านยิ้มผมก็หมดความรู้สึกอีกที ตอนนี้ปรากฏว่ามีร่างกายอยู่สวรรค์ท่านเดาดึงสถิวโลกมีวิมานแก้วสำเรายการเป็นที่อยู่มีนางฟ้าห้าพันคนเป็นบริวาเรเลยบอกว่าท่านเจ้าคุณได้เปรียบนะเป็นพระไม่มีเมียแต่เป็นเทวดามีเมีย 5, มทั้งห้าพันคนอรบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนเวลาเหลือยี่สิบีนาทีจะหมดเวลาก็ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีเดีบันดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังและผู้อ่านทุกท่านวอดดี